จ้ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เจ๊ตู่สิพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปชมบรรยากาศ เตรียมงานเนาะจ้ะพี่น้องคะ เตรียมงานวันที่ 1 พี่น้องต้อนรับปีใหม่ค่ะพี่น้องคะ จ้ะ อยู่ทางวัดบ้านสามหนองเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งว่า FC ของเจ๊ตู่ก็ได้ทำบุญร่วมเพิ่นก็หลายท่านอยู่เนาะค่ะเนาะ ซึ่งพี่น้อง FC สุผู้สุคนผู้ใดอยากไปร่วมงานนำเพิ่นก็สามารถไปได้เด้อจ้ะเด้อพี่น้องค่ะ โอ้ย บรรยากาศก็งามคักพี่น้อง เดิ่นใหญ่บักอย่างใหญ่เลย แต่ว่าคันแม่นคือจั่งทางบ้านเฮานี่ก็สิ เดิ่นใหญ่ๆ สิก็เต็มหมดแน่นหมดคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปชมบรรยากาศนำเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศเขาเจ้าเฮ็ดการเฮ็ดงาน เขาเจ้าเฮ็ดกันจั่งใด ไปจั่งใดมาจั่งใด อยากให้พี่น้องชม อยากให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะเด้อ โอ้ย งามคัก พิธีงานของเพิ่นมื้อวันที่ 1 วันที่ 2 สิฮอดนี่ล่ะพี่น้อง ต้อนรับปีใหม่พี่น้อง เตรียมกันหมดบ้านหมดเมือง จับมือกันเฮ็ดดีคักพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เอา พี่น้อง FC สุผู้สุคนท่านใดที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เอา ไปค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันกับทางพระอาจารย์เนาะจ้ะเนาะ รวยๆ กันสุผู้สุคนพี่น้อง โอ้ย ว่าสิบ่เว้าดอกพี่น้อง แต่ว่าก็เห็นมันเงียบคักหลายเนาะ ก็เลยอยากเว้าสู่พี่สู่น้องฟังบรรยากาศของเพิ่น ปาดโธ่ ผ้าเขียว พี่น้อง คันถ้าเกิดเป็นทางบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาสะออนคัก มารอลุ้นนำกันว่าคนสิน้อยสิหลายเนาะพี่น้อง แต่ว่าทางวัดของเพิ่นทำบุญยามใดนี่ ยอดเงินของเพิ่นจะแตกต่ำตลอด สงสัยนี่เฮาจะต้องลุ้น ลุ้นละ วันที่ 2 สิฮอดนี่ จั่งใดก็ต้องลุ้นละ เฮ็ดจั่งใดก็ต้องแม่นเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง FC ผู้ใดที่เข้ามาแล้วเนาะจ้ะเนาะ เข้ามาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ รวยๆ กันสู่ผู้สู่คน เพราะว่าทางบรรยากาศเพิ่นก็งามคักงามแน่พี่น้อง ไปชมบรรยากาศดีๆ นำกันกับทางวัดเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ โอ้ พุ้นน่ะ แล้วเบิ่งแหน่ ปาดโธ่ คือโพดคือโพแท้ เดี๋ยวพี่น้อง FC ผู้ใดสิร่วมบุญนำเพิ่นก็เจ๊ตู่ก็ขึ้นทางไอ้หมายเลขบัญชีหรือว่าทางอันสติกเกอร์ของทางวัดให้นำเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง อยู่ท้ายๆ คลิปพี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแหน่ ปาดโธ่ คืองามคักแท้พี่น้องพุ้นน่ะ เดี๋ยวเบิ่งแหน่ ไทบ้านเขาเจ้าก็นั่งเฮ็ด นั่งเบิ่ง นั่งแยง นั่งเฮ็ดงานซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 1 และวันที่ 2 ห้วย 1 กับ 2 สิบ่มานำกันบ่พี่น้อง สิบ่กอดคอกันมาซะบ่มื้อนี้ 1 กับ 2 เนาะพี่น้องเนาะ บ่แน่เด้ หาเทื่อมันออก 12 เฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้แม่นบ่พี่น้อง อะ พี่น้องลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ เพราะว่าตัวเลขมันเป็นเพียงแนวทาง เพราะว่าอันเนี้ยมาเบิ่งบรรยากาศทางวัดเพิ่น พาพี่น้องเอฟซีมาเบิ่งบรรยากาศทางวัดเพิ่นดอก แต่ว่าก็อยากฝากพี่ฝากน้องไว้คือกันล่ะว่า สงสัยสิ โอ้ย งานอย่างใหญ่หลวงล่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อ เต็นท์เพิ่นเต็มอยู่พุ้น โอ้ย เป็นตาสะออนแฮงค่ะ ไปพี่น้องเอฟซี ไปเบิ่งนำกันจ้ะ ไปเบิ่งนำกัน เว้าหลายก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ย บ่มีคำสิเว้า แต่ว่าก็อยากให้เบิ่งบรรยากาศไปนำกันเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศ พี่น้องป้องปายเพิ่นกำลังเฮ็ด โอ้ย อยากไปร่วมเพิ่น อยากไปรำนำเพิ่นเด้ อยากไปฟ้อนซอยเพิ่นเด้ ว่าซั่นก็ไปเด้อพี่น้องเด้อ ไปเด้อ อยู่ทางบ้านสามหนอง หรือว่าพี่น้องเอฟซีที่อยากไปก็ติดต่อไปทางเบอร์โทรของทางพระอาจารย์เพิ่นก็ได้ เจ๊ตู่ขึ้นใบให้ ตามขึ้นใบให้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องไว้พี่น้อง มักทำบุญไปเลยจ้ะ จัดเลยจ้ะ ทำบุญต้อนรับปีใหม่พี่น้อง 1221 มาแท้แน่นอนเด้อพี่น้อง เลขออกวันที่ 2 ทางวัดนี่เพิ่นก็จัดงานวันที่ 1 กับวันที่ 2 จับมันหวบใส่กันโลดแล้วพี่น้องเอ้ย ดีบ่ดีมันสิมาเลขโตเก่าพุ้นแล้ว พุ้นน่ะ บรรยากาศ เอ้า พี่น้องเอฟซีสู่ผู้สู่คน เอาส่ำนี้กันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้รวยๆ กันสู่ผู้สู่คนจ้า ผู้ใดสิเฮ็ดบุญก็ขึ้นเลขบัญชีให้ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ รวยๆ จ้า